ครับสวัสดีตอนแรกของวันที่ 13 มีนาคม พศ 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเหรียญและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของทางช่องเลยครับพี่น้องครับ พอดีมีงัวเข้ามาใหม่มาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ เข้าเรื่องเลยครับพี่น้องครับ เอาคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวแรกอายุ2 เดือนนะครับ นี่ครับแม่เป็น งัวไทยกลางครับติดโบอยู่ด้วยครับพี่น้องเครื่องดำหางลำลำ ตัวนี้มีตำหนิด้วยครับพี่น้องแจ้งว่ามีตำหนิครับขายับแน่น้อยหนึ่งครับแต่ยับบ่หลายด้วยครับพี่น้องครับ พอดีผมไปซื้อผมก็งัวมันหลายตัวกับบ่ได้เมืองนะครับจับขึ้นมา แต่เดี๋ยวไปขึ้นกันกับเหลียตน เกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านเหลียตนไม่ใหญ่ผู้เพิ่นเลี้ยงอยู่บ้านครับพี่น้องครับก็เลยซอยเรามาครับพี่น้องครับ ก็แจ้งกันไปตามเนื้อผ้าครับพี่น้องครับ ปกติงัวคมนี่ถ้ามันบ่ขายยับขายหยังก็ขายอยู่20,000กว่านะครับ25,000 26,000ครับพี่น้องครับ อันนี้ขายถึกๆตำทุนเลยครับพี่น้องครับย่อมขาดทุนครับ19,900 บาทครับพี่น้องครับ19,900 บาทแม่สูง130นี่ครับ ผมไล่มั้งครับไปลูกไป ไปยังมั้ง นี่ครับย่ามออกตัวบนนี่ยับแน่นอนนึงครับพี่น้องครับ ถ้าได้ย่างแล้วก็ปกติครับ นะครับ แทบสิบ่เห็นแล้วครับว่ายับครับพี่น้องครับแทบสิบ่เห็นเด้อครับ แต่ว่าก็ต้องแจ้งพี่น้องนำเรียนพี่น้องครับ เพราะว่า บ่อยากให้มีปัญหากันย่ามไปส่งหน้าครับพี่น้องครับ ว่างวดมีตำหนิคือบ่แจ้งจังซั่นจังซี่แหละครับพี่น้องครับนี่ครับ ชัดๆเลยครับพี่น้องครับ19,900 บาทสุดคุ้มครับต้นเนื้อแม่กับพ่อเด้อครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียครับลูกตัวแรกเด้อครับ นี่นะครับพี่น้องครับตอนนี้ขายยับแน่น้อยหนึ่งนะครับแต่ยับบ่หลายแต่ก็ต้องแจ้งเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดบ่ถือบ่ชิดหลายครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงอ้วนมามีกำไรเลี้ยงเป็นนอเป็นพันก็ได้ครับ พอแม่สดๆอยู่ครับพี่น้องครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับ19,900 บาทครับ มาเมืองคมนี่ครับเป็นแม่ลูกผูครับแม่ลูกผูลูกตัวที่สองครับง้อพันเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับบามันสายเกาเมืองการครับเขาบันนี้เป็นยังสี่อย่างครับพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่งได้ลูกสองตัวครับใจลูกงามครับแม่เครื่องดำกันครับ ลูกผูครับแม่สูง135บวกลบ2นะครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้ทางคอกเปิดอยู่23,500ครับพี่น้องครับเปิดตึกถือเลยครับพี่น้องครับแต่แม่พันธุ์โค้งใหญ่ใจลูกงามครับลูกแดงๆนี่ครับ นี่ครับท้องนาก็ไปหาพอดีๆเซลครับพี่น้องครับมันเป็นสายพันธุ์ของเพื่อนเองครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพื่อนครับ23,500ท่านใดที่สนใจก็โทรมาด้วยครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกงัวเฮากะตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาของทางข้อก็เช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันมักอีหลีกับจังสั่งปิดมักอีหลีกับจังต่อเพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำนะครับ จะส่งฟรีให้150 กิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับถ้ามันไกลหลายก็ต้องคุยกันเรื่องค่าน้ำมันเด้อครับพี่น้องครับบ่แม่นว่า 200 300 โลกะ เทิงตัวขาดเทิงบ่ซอยขาดน้ำมันทางคอกก็แย่แล้วครับพี่น้องต้องนำเรียนตรงๆจังซี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุ้มค่าครับพี่น้องครับมันบ่ได้ยับแบบว่าน่าเกลียดขาลาครับพี่น้องครับ ยับอยู่หน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับนี่ครับ ทองนี่เป็นเสื่องปลามากมันก็จังซี่แหละครับพี่น้องครับเสื่องพอคุ้มฝูงมากครับ แม่ลูกเมียครับแม่สดๆครับ ลูกก็เป็นลูกผสมบามันครับนี่ครับ 19,900 บาท ส่งฟรี150 กิโลเมตรด้วยครับพี่น้องครับ นี่แม่ลูกผู้ลูกผู้โลล้อครับพี่น้องครับ 23,500 ครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะครับพี่น้องครับ 065-207-6884 นะครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมา ได้เด้อครับพี่น้องครับ รับรองสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกในบ้านหวานในสวนน้ำเนื้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ